ข้อหารือเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง กรณีของคำจำกัดความว่าสุสานสาธารณะ หรือฌาปนสถานสาธารณะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างครั้งที่ 1/2565 เป็นประเด็นข้อหารือของบางบัวทองมูลนิธินะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลละหาร ว่าเข้าเงื่อนไขในเรื่องของการได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือไม่นะครับ ซึ่งในคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยในข้อที่1เนี่ยนะครับ บางบัวทองมูลนิธิเนี่ยได้จดทะเบียนจัดตั้งเป็นนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยได้รับอนุญาตให้จัดตั้งมูลนิธิชื่อว่าสุสานบางบัวทองมูลนิธิ ซึ่งก็เป็นนิติบุคคลตั้งแต่ 10 กุมภาพันธ์ 2502 แต่ต่อมาภายหลังจากจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงตราสาร แก้ไขชื่อเป็นมูลนิธิบางบัวทองมูลนิธินะครับ ซึ่งไม่ปรากฏหลักฐานว่าบางบัวทองมูลนิธิเนี่ยเป็นมูลนิธิหรือว่าเป็นองค์การหรือสถานสาธารณกุศลตามรายชื่อที่กระทรวงการคลังประกาศกำหนดตามมาตรา 47 วงเล็บ 7 วงเล็บขอไข่ แห่งประมวลรัษฎากรและมาตรา 3 วงเล็บ 4 วงเล็บขอไข่ แห่งพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับที่ 239 พุทธศักราช 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับที่ 254 พุทธศักราช 2535 จึงไม่ได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีตามมาตรา 8 วงเล็บ 7 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช 2562 และประกาศกระทรวงการคลังในเรื่อง ยกเว้นภาษีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่เป็นทรัพย์สินของมูลนิธิหรือองค์การหรือสถานสาธารณกุศลนะครับ ทีนี้การที่จะได้รับการยกเว้นภาษีเนี่ยในข้อที่2นะครับการได้รับยกเว้นการจัดเก็บภาษีในทรัพย์สินที่เป็นลักษณะของสุสานสาธารณะหรือฌาปนสถานสาธารณะนั้น ในมาตรา 8 วงเล็บ 6 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินกำหนดให้ทรัพย์สินที่ใช้เป็นสุสานสาธารณะหรือฌาปนสถานสาธารณะโดยไม่ได้รับประโยชน์ตอบแทนโดยมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติสุสานเนี่ยกำหนดให้สุสานและฌาปนสถานสาธารณะให้หมายความว่าสถานที่ที่จัดเอาไว้สำหรับเก็บฝังหรือเผาศพ สำหรับประชาชนทั่วไป แต่ไม่รวมถึงสถานที่ที่ใช้สำหรับเก็บศพชั่วคราวในสถานพยาบาล ตามกฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาล ส่วนตามพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 เนี่ย เขาได้ให้ความหมายของคำว่าสุสานนั้นก็หมายความว่าสถานที่สำหรับฝังหรือเผาศพ ฌาปนสถานนั้นให้หมายความว่าสถานที่เผาศพหรือเมรุ สาธารณะนั้นก็หมายความว่าเพื่อประชาชนทั่วไป ดังนั้นเนี่ยสุสานสาธารณะและฌาปนกิจสาธารณะ ก็จึงได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษี เฉพาะที่ใช้เป็นสถานที่ที่จัดไว้สำหรับการฝังหรือเผาศพสำหรับประชาชนทั่วไป โดยมิได้รับประโยชน์ตอบแทนเท่านั้น ซึ่งไม่รวมอาคารประกอบพิธี อาคารที่พักเจ้าหน้าที่ อาคารอำนวยการ อาคารโรงทาน ห้องน้ำ สระน้ำ พื้นที่จอดรถ หรือพื้นที่อื่นที่ใช้อนุเคราะห์ สงเคราะห์แก่ญาติของบรรพบุรุษ และประชาชนทั่วไป ดังนั้นเนี่ย ทรัพย์สินของบางบัวทองมูลนิธิ เฉพาะในส่วนที่ใช้เป็นที่ฝังศพของประชาชนทั่วไป จึงถือเป็นสุสานสาธารณะ และหากข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่าบางบัวทองมูลนิธิไม่ได้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายและค่าบำรุงดูแลรักษา และกรณีมีการรับบริจาค หากเป็นการรับบริจาคตามศรัทธาของแต่ละบุคคล โดยไม่ได้เป็นเงื่อนไขของการให้บริการเนี่ยก็อาจเข้าข่ายที่จะได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีตามมาตรา 8 วงเล็บ 6 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินสำหรับทรัพย์สินที่ใช้เป็นพื้นที่ใช้สอยในการประกอบพิธีทางศาสนา ใช้เป็นที่จอดรถและเป็นพื้นที่อนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ญาติ ของบรรพบุรุษและประชาชนทั่วไปที่ใช้ในการประกอบการเกษตรไม่เข้าข่ายนะครับ ตรงนี้ไม่เข้าข่ายได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษี ต้องเสียภาษีตามประเภทการใช้ประโยชน์นั้นนะครับ